สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาอีกครั้งกับบนบาซ่านะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยประเด็นหลังเกม barcelona เปิดบ้านถล่ม เสือเหลืองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปได้ด้วยสกอร์ สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับ ในเกมเลกแรกนะครับที่บ้านของเรานะครับ ก็ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก้าวสู่ สองร้อย Subscribe แรกนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะลงรายละเอียดนะครับ ไปดูที่แผนผังรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงนะครับ เกมนี้ฟิกใช้ผู้ผู้รักษาประตูเป็นเหมือนเดิมนะครับ เชสนี่ แบ็คขวาชูสกุนเด้ คู่เซนเตอร์ อย่างที่ผมคาดการไปเมื่อเกมที่ผ่านมาก็จะเป็นอิดิโก้คู่กับคูบาซีครับ แล้วก็แบ็คซ้ายอเลฮันโดบาเดคู่กลางเปดี้ แล้วก็แฟรงกี้เดยอง ส่วน สาม ตัวรุกนะครับลาฟินยา เฟมิโลเปสลงนะครับ แล้วก็เป็น ลามินยามาลหน้าเป้าเลวานนะครับ ก็เริ่มต้นเกมนะครับ บาซ่าครองบอลได้เหนือกว่านะครับ มีโอกาสบุกที่ค่อนข้างดุดันนะครับ เน้นไปทางเกมฝั่งลาฟินยาเป็นหลักนะครับ เป็นการทำชิ่งอะไรต่างๆ แล้วก็ทะลุขึ้นไป มีโอกาสได้เปิด มีโอกาสได้ cut back หลายๆจังหวะ ก็ยังติดผู้รักษาประตูอยู่นะครับ ก็เป็นการเริ่มต้นเกมได้อย่างดุดันนะครับ แล้วก็เกมก็ คงแบบนี้มาจนถึงช่วง ประมาณกลางๆไปท้ายๆของครึ่งเวลาแรกนะครับ เป็น barcelona ออกนำจากจังหวะ เฟมิโลเปสเปิดฟรีคิกนะครับ ไปให้อินิโกมาติเนสมงตั้งเข้ามาแล้วเป็นคูบาซี่ชาร์จนะครับ ติดเซฟบอลกำลังจะไหลเข้าประตูไป แต่เป็น ลาฟินยานะครับที่ชาร์จจ่อๆบนเส้นนะครับ แล้วก็เป็นประตูนะครับ ลูกนี้ผมขอพูดอย่างหนึ่งคือ จริงๆ เข้าใจสัญชาตญาณความเป็น กองหน้าความเป็นตัวรุกนะครับ ความเป็นนักฟุตบอลก็พยายามอยากทำประตูเนาะซึ่ง มันมีทั้งข้อดีข้อเสีย ถ้าสมมติว่าลูกนี้ ในกรณีที่ว่า ฟุตบอลมันไม่ล้ำหน้า ก็มันก็อาจจะไม่ได้มีผลอะไรเสียหาย แต่ถ้าสมมุติว่าลาฟินยาเองเขาอยู่ในตำแหน่งที่ล้ำหน้าก็อาจจะทำให้ให้ทีมเราเสียผลประโยชน์ได้นะครับสำหรับจังหวะนี้ก็ ขอชื่นชมไปที่ อีดิโก้นะครับกับเปาเนาะที่ร่วม ประสานงานกันนะครับในจังหวะนี้แล้วขอให้เกิดประตูขึ้นมา ก็เป็น barcelona ออกนำไปในช่วงเวลา ในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับหนึ่งต่อศูนย์ พอเริ่มครึ่งหลังมานะครับ เหมือนดอร์ทมุนด์นะครับ พยายามตั้งเกมแล้วก็บุกได้ จังหวะได้น้ำได้เนื้อมากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็น barcelona ที่ตัดบอลแล้วก็ฉกฉวยโอกาสได้สวนกลับมานะครับ สวนกลับมาแล้วคราวนี้เป็นทาง เจ้า ยาเมานะครับ เปิดบอลไปให้ ลาฟินยานะครับ แล้วก็เป็นเลวานนะครับที่ตั้งคอโหม่งบอลเข้าไปนะครับ ลูกนี้มองดูอาจจะง่ายนะครับสำหรับคนจบสกอร์นะ แต่ผมว่าลูกนี้มันบอลมันโหนหน่อย ต้องชมประสบการณ์ของเลวานนะครับ ที่สามารถควบคุมทิศทางฟุตบอลให้เข้าสู่ประตูไปได้นะครับ ต้องชื่นชมนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งที่ต้องชื่นชมจริงๆ ก็คือจังหวะสวนกลับจังหวะนี้การประสานงานกันนะครับ ลามินยามาล ลาฟินยา และก็ เลวานนะครับ จบ ถือว่าเป็นประตูที่ combination play เป็นจังหวะฝึกซ้อม เป็นจังหวะการเข้าทำที่ดีครับ ก็ออกนำไป สองต่อศูนย์ หลังจากนั้นก็ไหลมาเรื่อยๆเลยนะครับ เป็นเกมสวนกลับอีกแล้วนะครับ เจ้า ยาเมานะครับ รับบอลได้ แล้วก็จ่ายทะลุช่องไปให้เฟมินโลเปสนะครับ หลุดมาทางด้านขวา แล้วก็ cut back กลับมาเป็นเลวานอีกเช่นเคยที่ ตะวันด้วยเท้าขวานะครับ บอลติดเซฟเล็กน้อยนะครับ แต่เซฟไม่อยู่ เข้าประตูไปนำสามต่อศูนย์นะครับ แล้วก็ เป็น ประตูที่สี่ก็ได้จากเกมสวนสวนกลับอีกจังหวะหนึ่งนะครับ เป็นเลวานที่ตัดบอลได้ แล้วก็ เป็นลาฟินยาที่กระชากขึ้นไป แล้วก็ ปาดบอลข้ามไปฝั่งยาเมา แต่หนึ่งจังหวะแล้วก็จิ้มด้วยปลายเท้าเข้าไป บาร์เซโลนานำสี่ต่อศูนย์นะครับ แล้วก็ ช่วงท้ายๆนะครับ มีแอบเสียวเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากบาร์เซโลนาเริ่ม เสียสมาธินะครับในจังหวะที่ยามาเหมือนส่งสัญญาณเปลี่ยนตัวแล้วทำให้เพื่อนๆหลายๆคนเริ่มแบบเสียสมาธิกัน จนช็อตนั้นโดนยำใหญ่เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกเตะมุม โดนเตะมุมรัวๆเลย แล้วก็โดนยิงโดนอะไรบ้าง แล้วก็ มีจังหวะที่ดอร์ทมุนด์ยิงเข้าไปแล้ว แต่ยังเป็นจังหวะล้ำหน้าอยู่ ก็ถือว่า เอาตัวรอดไปได้นะครับ ในจังหวะเหล่านี้ จบเกมเป็นบาร์เซโลนานะครับ ที่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ แล้วไปลุ้นกันต่อในแมตช์ที่สองที่ Signal Iduna Park นะครับ ที่บ้านของโบรุเซียดอร์ทมุนด์ สำหรับเกมนี้นะครับ Man of the Match Man of the Match สำหรับผม ผมมองไปที่แฟรงกี้เดยองนะครับ แมตช์นี้เป็นหมเป็นเป็นแมตช์ที่ผมชื่นชอบแฟรงกี้เดยองมากๆนะครับ ในช่วงครึ่งเวลาแรก เขา เชื่อมเกมได้อย่าง แนบเนียนนะครับ แล้วเสียบอลยากมากนะครับ คอย ไล่เก็บจังหวะสวนกลับของดอร์ทมุนด์ได้หลายจังหวะด้วยนะครับ แสดงให้เห็นถึงความมี ส่วนร่วมกับเกมทั้งในเกมรับและเกมรุกที่ค่อนข้างดีนะครับ จังหวะพลิกบอลจังหวะเทิร์นบอลทุกอย่าง ไม่มีที่ดีไม่มีที่ติเลยครับสำหรับแฟรงกี้เดยองในแมตช์นี้ เอ็ม วี พี ผมยกให้แฟรงกี้เดยองครับ ส่วนในรายของ อ่าคนที่โชว์ฟอร์มได้ไม่ดีในเกมที่เสมอกับเรอัลเบติสไปอย่างยามาลนะครับ เกมนี้ก็แก้ตัวได้นะครับ มี หนึ่ง ประตู หนึ่ง แอสซิสต์ แล้วก็ จะพูดได้ว่ามีส่วนร่วม สาม ประตูก็ว่าได้นะครับ ในลูกของลูกที่สองที่เลวานมงเข้าก็เป็นเขาที่เปิดบอลให้ราฟินยานะครับ ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับ ส่วนอเลฮันโด บาลเดก็ ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีขึ้นนะครับ ในเกมนี้ก็เชื่อมบอลได้ดี อาจจะมีจังหวะเลี้ยงหลบไม่ผ่านบ้าง แต่ว่าก็ยังสามารถ ป้องกันนะครับ เกมรุกฝั่งขวาของดอร์ทมุนด์ได้ดี ก็ถือว่าเกมนี้พัฒนาตัวเองขึ้นนะครับ ส่วนในรายของ ลาฟินยานะครับ ลาฟินยาก็กลับมาทำประตูได้ อาจจะเป็นประตูที่ จะบอกว่าแย่งแย่งกันยิงก็ ก็ก็ว่าได้ แต่ว่าผมว่ามันก็ สร้างความมั่นใจให้กับเขาได้ส่วนหนึ่ง แล้วก็ประตูที่สอง ตัวเขาเองเป็นคนแอสซิสต์ก็วันนี้ก็มีหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์ก็กลับมาเข้าสู่ ฟอร์มที่ดีอีกครั้งนะครับสำหรับลาฟินยา ส่วนในวันนี้ โดยรวมนะครับ นักเตะของเราทุกๆคน ค่อนข้าง เล่นได้ดีนะครับ อ้ออีกอย่างหนึ่งผมอยากชมชูสคุนเดอีกคนหนึ่งนะครับ วันนี้ ตัว กินเทอร์หรือใครสักอย่างที่อยู่ฝั่งฝั่งด้านซ้ายของดอร์ทมุนด์นะครับ วันนี้ไม่สามารถเลี้ยงผ่านได้เลยเนาะ กุนเด้แข็งแกร่งมากๆนะครับ จัดตัดจังหวะได้ตลอด แล้วก็ คอยพยายาม เปิดบอลอยู่เรื่อยๆเนาะแต่หลักๆคือเกมรับวันนี้สุดยอดมาก ไม่ว่าจะ ช่วงครึ่งแรกครึ่งหลังเขาทำได้ดีเลยอ่าอาเดยามี่ว่าแน่ๆ เจอคุนเด้เข้าไปก็ ขยับไม่ออกเหมือนกันนะครับ เป็นคุนเด้ที่เก็บ เก็บเรียบเลยนะครับ ฝั่งขวาของเรา ก็ชื่นชมนะครับ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะมีความสุขนะครับสำหรับเกมที่ผ่านมาเมื่อคืนนะครับชัยชนะของเราเหนือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สี่ประตูต่อศูนย์นะครับ และไปลุ้นกันต่อในเลกที่สองนะครับ ก็ เชียร์กันต่อครับเชียร์กันต่อ เกมต่อไปก็จะเป็นเกม ที่ เยอรมันนะครับ เราตุนได้ประมาณสี่ลูก ก็ถือว่าอุ่นใจประมาณนึงเลยแหละนะครับ แต่ เมื่อวานผมทายสกอร์ไป สามศูนย์ เนาะผิดคาดไปนิดนึง แต่ผมรู้สึกว่าเมื่อวานนะผมมั่นใจนะว่าบาร์ซ่าจะชนะแบบ สกอร์ขาด ก็ เป็นแบบนั้นจริงๆ แต่ว่าสกอร์อาจจะไม่ตรงนะครับ อ่ะก็ท้ายท้ายช่วงนี้นะครับ ก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ลองพิมพ์คอมเมนต์กันมาว่า วันนี้ใครเล่นดีบ้าง ชื่นชอบคนไหนนะครับ แล้วก็ ฝั่งของดอร์ทมุนด์เองมีข้อผิดพลาดอะไรยังไง หรืออยากแชร์ประเด็นมุมมองจุดไหนอะไรยังไงก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ ก็ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ